คุกนะครับก็เป็นสถานที่ที่หลายๆคนเนี่ยคงจะไม่อยากเข้าไปอยู่หรอกนะ เพราะแบบจะทำอะไรก็ไม่ได้จะกินข้าวจะเลือกกินอะไรก็ไม่ได้หนำซ้ำเวลากินเองมีคนมาจับจ้องเราตลอดใช่ไหม หรือแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆอย่างการก้มเก็บสบู่ในห้องน้ำเนี่ยมันก็ยังเป็นอันตรายเลยนะ ดังนั้นก็ไม่น่าแปลกใจนะครับที่ว่าหลายๆคนที่อยู่ในคุกนี้เนี่ยเขาจะพยายามแสวงหาวิธีฮะที่จะหลุดออกมาตั้งแต่นักโทษยุคปัจจุบันยันกษัตริย์ยุคกลางเลยทีเดียวที่ทำให้เราได้มีเรื่องเล่าต่อกันได้ม่วนๆกันทีเดียว ดังนั้นถ้าหากใครชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆมาถูกที่แล้วครับกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary แล้วก็ขอแรงหนึ่งทีในการกระแทกไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มนั้นให้แอดหน่อยนะครับ ว่าแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อพูดถึงเรื่องการแหกคุกนะฮะ เพื่อนๆก็คงจะมีภาพถึงนักโทษที่แบบได้ใช้ช้อนขุดดินจนหนีออกมาได้ใช่ไหม หรือว่าถ้าใครเป็นคอหนังหน่อยเนี่ยก็น่าจะคุ้นๆกับฉากมุดท่อขี้หนีแหกคุกออกมาของเรื่อง The Shawshank Redemption นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องที่แบบตรงๆเลยคือพระเอกเนี่ยเขาเข้าไปติดคุกด้วยการที่แบบไม่ได้ทำผิดอะไร เสร็จแล้วก็พยายามหาทางหนีออกจากคุกมาครับ โดยที่พ่อแกเนี่ยก็มุดผ่านกำแพงฝ่าดงพงขี้แล้วก็หลุดออกมาได้ข้างนอกจนที่สุด ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักโทษหลายๆคนจริงๆเลยนะ ที่แบบอยากจะได้รับอิสรภาพก่อนวันที่เขาจะได้รับการปลดปล่อยนะครับ อย่างเช่นอาเฮียชาวบราซิลคนหนึ่งครับที่แกก็ได้ทำตามหนังเลย ที่แบบวางแผนขุดเจาะท่อทะลุกำแพงซะเรียบร้อยเลยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ในหนังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกก็คืออาเฮียต้องลดน้ำหนักด้วย เพราะว่าเมื่อเขาได้ลงมือทำทุกอย่างมันก็เป็นไปตามแผนเรียบร้อยนะครับจนกระทั่งเขาได้มุดผ่านกำแพงไปเนี่ยแหละ แล้วปัญหามันก็เกิดขึ้นตอนนี้ครับ คือเมื่อเขาได้มุดออกมาเนี่ยมันก็ติดพุง แล้วก็แบบติดแงกเลยแบบถอยออกก็ไม่ได้คือดิ้นอยู่ตั้งนานจนกระทั่งตัวเป็นแผลนะครับ ดิ้นพักๆแล้วในที่สุดเนี่ยก็ต้องถอดใจร้องขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยเหลือ ซึ่งพอเจ้าหน้าที่ในเรือนจำมาเห็นนะครับ สิ่งแรกเลยที่เจ้าหน้าที่ได้ทำเนี่ยก็คือหัวเราะฮะ ก่อนที่จะไปเรียกให้พวกช่างเชิงของเรือนจำเนี่ยมาช่วยพังกำแพงออกเพื่อช่วยเหลือ ทว่าในระหว่างที่รอนะครับ เจ้าหน้าที่ก็แบบว่างอีกไง ก็หยิบกล้องมาถ่ายรูปเฮียคนนั้นครับ ส่งต่อกันไปว่อนให้เป็นมีมกันทั่วโลกโซเชียลเลย แต่นั่นก็ยังไม่เท่ากับนักโทษคนต่อมาครับ ที่เขาได้ทำตามหนังจริงๆเลยนะฮะ ก็คือมุดเข้าไปในท่อคลี่นะฮะ ชายคนนี้นะครับก็เป็นชายชาวบราซิลอีกเช่นกัน แต่ว่าในข่าวนี้ก็ไม่ได้บอกชื่อนะว่าเขาชื่ออะไร แต่เอาเป็นว่าเขานะครับก็ได้นั่งใช้ชีวิตอยู่ในห้องขังนักโทษนานนะครับ เสร็จแล้วก็มองไปรอบๆห้อง คือห้องขังนักโทษมันก็จะมีเตียงแล้วก็มีอ่างมีโถส้วมอะไรในห้องใช่ไหม เฮียแกนะครับก็มองจ้องไปที่โถส้วมแล้วก็คิดว่า อืม ถ้าหากเรามุดไปตามท่อขี้นี่เนี่ยเราอาจจะแบบได้โผล่ไปข้างนอกก็ได้ ดังนั้นอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับเขาก็แอบขุดไอ้ตรงท่อส้วมนั่นแหละฮะ แล้วก็มุดเข้าไปในท่อด้วยกางเกงขาสั้นเว้าสูงตัวเดียวครับ เพราะแบบถ้าใส่เสื้อเข้าไปแล้วเดี๋ยวเสื้อมันอาจจะไปพันตัวแล้วก็ไปติดในโพรงอะไรทำให้ดิ้นหลุดยากอะไรแบบนี้ไง ก็เลยไม่ใส่เสื้อเข้าไปฮะแล้วก็มุดเข้าไปเลยก่อนที่จะพบว่าเฮ้ยกางเกงหลุดแล้วก็ช่างมันนะครับก็ถากต่อไปเอาซะแบบแสบๆคันๆแหนมหน่อยแล้วกัน เพราะว่าแบบไม่ได้มีอะไรปกป้องแล้วไงแต่พอถากต่อไปได้อีกไม่นานนะครับส่วนล่างของเฮียแกเนี่ยก็ไปติดอยู่ในท่อขี้ครับคือแบบเอาออกไม่ได้เลยก็ไม่แน่ใจว่าเฮียแกเขาดากใหญ่หรือแหนมโตนะครับแต่ก็นั่นแหละฮะเวลาต่อมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็แบบเดินผ่านแล้วก็แบบมาพบกับเฮียคนนี้เนี่ยติดอยู่ในรูครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำการระเบิดรูขี้ฮะเพื่อที่จะลากเฮียคนนี้ออกมาแล้วก็ได้แจกแถมโทษติดคุกให้ยาวนานขึ้นฮะหลังจากนั้นก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ฉายาอะไรในคุกต่อไปด้วยอีกนะคือคนแหกรูขี้อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า แต่บางทีนะครับการจะหนีออกจากคุกเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้แรงอะไรมากนะสองเรื่องแรกนี่คือเขาแบบใช้แรงขุดใช้แรงเจาะใช่ไหมแต่เรื่องนี้เนี่ยเขาหันมาใช้สมองแล้วก็การสังเกตการแทนครับ นักโทษคนนี้นะครับเขามีชื่อว่าเคนเนธเบิร์นแฮมหรือว่าเคนเนธแฮมยากไม่เอาไม่เอาอย่าไปล้อเล่นชื่อนักโทษ บักเคนเนธผู้นี้นะครับก็นับว่าเป็นนักโทษที่เรียกว่ามีความสร้างสรรค์มากเลยทีเดียว คือเขานะครับจะสังเกตสถานการณ์ตอนที่นักโทษต่างๆเนี่ยได้รับการปล่อยตัวให้เป็นอิสระอยู่เสมอแล้วเขาก็พบว่าทุกๆครั้งนะครับเวลาที่มีผู้คุมมาลากปล่อยตัวนักโทษออกไปเนี่ยเขาก็จะเดินมาเรียกตัวนักโทษก่อนฮะหลังจากนั้นก็จะให้คนคนนั้นเนี่ยแบบยกมือขึ้นมาแล้วผู้คุมเนี่ยก็จะนำตัวคนคนนั้นครับออกไปเซ็นเอกสารก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวออกไปนอกบ้านอย่างง่ายๆแค่นั้นเองดังนั้นบักเคนเนตผู้นี้ก็เลยมีความคิดว่างั้นครั้งต่อไปที่มีผู้คุมมาเรียกชื่อใครสักคนเนี่ยเขาก็แค่ชิงยกมือก่อนแล้วก็ให้ผู้คุมเนี่ยลากเขาไปเซ็นชื่อเท่านั้นเองก็ได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมเพราะแบบผู้คุมก็คงไม่ได้ตรวจหน้าอะไรมากหรอกน้ำซ้ำนะฮะในคุกก็ยังมีคนอยู่ตั้งเยอะแยะผู้คุมจะเอาเวลาที่ไหนมาจำบ้านล่ะเรื่องขี้ๆทำไมต้องไปทำให้เสียเวลาแบบไอ้สองคนนั้นด้วยนั่นแหละครับฮีก็ได้ลงมือตามแผนเลยคือรอเวลาครั้งต่อไปที่ผู้คุมเนี่ยจะเดินเข้ามาเรียกชื่อนักโทษที่ได้รับการปล่อยตัวนะครับพอเรียกชื่อปุ๊บบักเคนก็ยกมือเลยบอกผมครับ ประมาณแบบพวกเด็กเนิร์ดเวลาอยากจะแย่งตอบคำถามในห้องเรียนอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งพอผู้คุมเห็นว่าอ้อไอคนนั้นมันยกมือก็เอาคนนั้นออกมาแบบไม่ได้ดูอะไรเลยครับก็พาเขาไปเซ็นเอกสารแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ได้มีการตรวจตาอะไรแบบที่เคนเนตคิดเอาไว้จริงๆด้วยทว่าไอชื่อของคนที่จะได้รับการปล่อยตัวเนี่ยนะครับมันเป็นคนผิวสีดำซึ่งบักเคนเนตเนี่ยเขามีผิวสีขาวคือจริงอยู่แล้วว่าผู้คุมนี้เนี่ยเขาก็คงไม่มานั่งจำหน้าของคนในคุกทั้งหมดหรอกว่ามีใครบ้างแต่แบบผิวสีแค่นี้มันก็น่าจะแบบพอจำได้บ้างใช่ไหมดังนั้นนะครับผู้คุมก็แบบตังหงิดตังหงิดใจแล้วว่าเอ๊ะไอชื่อนี้คุ้นๆว่ามันเป็นคนดำนะทำไมอยู่ๆมันขาวจั่วเข้ามานั้นจะบอกว่าอยู่ในคุกนานไม่ได้รับแสงแดดมันก็ไม่ใช่นะ ดังนั้นนะครับเขาก็เลยบอกให้เคนเนตเนี่ยรอก่อนรอก่อน เสร็จแล้วก็ถามเคนเนตว่าเออทำไมอยู่ๆเองเนี่ยถึงตัวผิวซีดขึ้นมาล่ะ บักเคนเนตก็พยายามแถไปเรื่อยๆนะครับแต่สุดท้ายก็แบบจนมุมแถไม่ไปครับ ก็เลยบอกตำรวจไปว่าสาเหตุที่เขาต้องทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากจะออกนอกคุกฮะก็คือแถไม่ได้แล้วก็พูดไปตรงๆนั่นแหละ ผู้คุมก็เลยเห็นใจฮะก็เลยได้ให้โปรโมชั่นเคนเนตในการอยู่ในเรือนจำได้ยาวนานขึ้นไปอีกแม่จะปลอมตรงปลอมตัวอะไรก็น่าจะดูดีๆก่อนนะ และทีนี้เรามาดูกันอีกคนหนึ่งดีกว่าที่ครานี้เนี่ยเขาเล่นใหญ่หน่อยนะ คือเขานะครับจะเป็นพ่อค้ายาเสพติดผู้หนึ่งอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นชาวบราซิลอีกแล้ว ชาวบราซิลนี่จะเป็นอะไรกับการแหกคุกมากหรือเปล่าเนี่ย มีชื่อว่าคลาวินดาซิลเวียนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยสังเกตว่าในทุกๆ ครั้งนะครับ เวลาที่มีญาติเข้ามาเยี่ยมในคุกเนี่ย ผู้คุมนะครับก็จะปล่อยให้ญาติกลับไปโดยที่ไม่ได้มีการเซ็นเอกสารอะไรเลยก็คือ ไม่ต้องมาตรวจสอบเซ็นเอกสารให้วุ่นวายเหมือนกับบักเคเนตผู้ที่แล้วนะฮะ เขานะครับก็เลยได้คิดแผนการหนึ่งขึ้นมา ซึ่งมันก็ได้ลากครอบครัวเขาเข้ามาเกี่ยวด้วยเนี่ยแหละ นั่นก็คือลูกสาวของเขาที่มีอายุ สิบเก้า ปีฮะ ซึ่งลูกสาวผู้นี้เนี่ยก็มักจะมาเยี่ยมบักคลาวินอยู่บ่อยๆเนี่ยแหละ แล้วในครั้งล่าสุดที่ได้มาเยี่ยมนะครับ พ่อก็บอกว่า เออ ลูกถ้ามาครั้งต่อไปเนี่ยก็ให้นำซิลิโคนกับวิกผมเข้ามาด้วยนะ เพื่อนๆฟังแล้วพอจะทายออกกันไหมครับว่าบักคลาวินเนี่ยเขาจะทำอะไรกัน ถ้าเพื่อนๆบอกว่าปลอมตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็ถูกต้องเลยครับ ลูกสาวของเขานะครับก็ยอมมาสลับตัวฮะเพื่อจะไปติดคุกแทนพ่อ แล้วก็ให้พ่อเนี่ยได้หนีออกไปข้างนอกแทนแม่เป็นลูกใจบุญจริง ๆ แล้วถามว่าอยู่ๆจะปลอมตัวเป็นเด็กอายุ สิบเก้า เนี่ยนะมันจะทำได้เหรอ ก็ต้องบอกว่าเฮียคลาวินนะครับแกเป็นคนที่แบบมีปมเป็นคนตัวเตี้ยอยู่แล้วไง ดังนั้นนะครับการจะปลอมไปเป็นเด็กอายุ สิบเก้า เนี่ยมันก็น่าจะไม่ยากใช่ไหม ว่าแล้วนะครับเขาก็เลยจัดแจงสลับสับตัวกับลูกสาวเขาเลยครับ เอาเสื้อของลูกสาวมาใส่เป็นเสื้อสีชมพูแปรดแล้วก็กางเกงยีนแบบรัดตูดติ้วฮะ นอกจากนั้นก็เอาแบบซิลิโคนมายัดสองเต้าเพิ่มขึ้นอีก คือทำให้เหมือนกับลูกสาวเขาตอนที่เข้ามามากที่สุดนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีหน้ากากยางอันหนึ่งฮะที่มันเป็นหน้ากากเหมือนหน้ากากผู้หญิงอะใส่เข้าไปเพื่อที่จะตบตาเจ้าหน้าที่แบบเนียนๆฮะทว่าเฮียคลาวินเดี๋ยวก่อน นี่มันโลกแห่งความเป็นจริงนะไม่ใช่หนังไทยแบบใส่หนวดอันนึงปุ๊บก็จะดูไม่ออกแล้วว่าเปลี่ยนเพศ แล้วไอ้หน้ากากยางที่เขาเอามาใส่นี่มันก็แบบ ดูหลอนยิ่งกว่าหน้าตามนุษย์ป้าตอนที่ไม่แต่งหน้าเสียอีกตำรวจนะครับเขาก็ดูออกสิ ดังนั้นตอนที่คลาวินได้แฝงตัวเข้าไปกับกลุ่มคนที่เยี่ยมนักโทษเพื่อที่จะออกมาจากนอกคุกนะครับตำรวจก็เลยได้เบรกเขาไว้ก่อนแล้วก็บอกเอ้ยถอดเสื้อสิ ซึ่งบักคลาวินนะครับเขาก็พยายามจะเล่นบทต่อฮะคือ the show must go on ก็บอกไม่ถอดค่ะอายค่ะเขินค่ะ แต่ทว่าพอยิ่งแถไปมันก็ยิ่งไม่เนียนนะครับ ด้วยความที่ว่าเขาใส่หน้ากากอยู่ด้วยไง เวลาพูดนะฮะไอ้ปากเนี่ยมันก็จะไม่ขยับใช่ไหมผู้คุมในเรือนจำก็เลยแบบเตือนสติให้แบบเลิกเล่นและกับเพศแบบนี้สักที นั่นแหละฮะเฮียแกก็เลยต้องยอมถอดหน้ากากออกแล้วก็โดนเตะเข้าคุกไปอีกรอบแถมโปรโมชั่นให้เพิ่มอีกเป็นจำคุกเจ็ดสิบสามปีกับสิบเดือนครับแล้วลูกสาวเขาเนี่ยที่แบบอยู่ในคุกอยู่แล้วใช่ไหม ทางเรือนจำนะครับก็เลยได้แจกโปรโมชั่นติดคุกอยู่ให้เพิ่มด้วยเลยครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังนะฮะก็คือสองนักโทษจากเรือนจำของรัฐเคนตักกี้ที่สหรัฐครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆเคยดูการ์ตูนเด็กๆหรือว่าหนังอะไรแบบนี้ที่มันจะหนีพ่อแม่ออกมานอกบ้านใช่ไหมก็อาจจะคุ้นกับฉากหนึ่งนะครับที่เขาจะเอาผ้าในบ้านทั้งหมดเนี่ยมาผูกๆกันยาวๆครับเสร็จแล้วก็โรยตัวลงมานอกบ้าน คือพอทำในการ์ตูนอะไรเนี่ยมันก็ดูง่ายใช่ไหมเพราะมันแบบไม่มีกฎฟิส่งฟิสิกส์อะไรแบบนี้นั่นแหละครับก็เลยมีนักโทษนะครับเขาได้คิดแบบนี้จริงๆคือไอ้สองคนนี้ที่อยู่ในเรือนจำที่แอดบอกเนี่ยเขาก็สั่งสมผ้าต่างๆในคุกฮะไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนผ้าห่มอะไรเนี่ยก็เก็บเก็บหมักๆเอาไว้เสร็จแล้วก็เอามามัดรวมกันนะครับเป็นแบบเชือกสายยาวๆเลยซึ่งเมื่อเขารวบรวมมันจนได้แบบยาวถึงขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยพวกเขาก็เริ่มแผนการแหกคุกครับโดยการหย่อนมันออกมาจากนอกหน้าต่างกำแพงคุกเสร็จแล้วก็ค่อยๆโรยตัวลงมาสู่ด้านล่างทว่าไอ้นักโทษสองคนนี้เนี่ยมันคงแบบไม่ตั้งใจเรียนวิชาลูกเสือตอนเด็กๆมั้ง เพราะไอ้เงื่อนที่เขาผูกนะครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเงื่อนอะไรไงพอโรยตัวลงไปสักพักใช่ไหมมันก็หลุดปลักส่งผลให้นักโทษคนหนึ่งนะครับร่วงตกลงไปยาวหกเมตรตุ๊บลงพื้นด้านล่างข้อเท้าพลิกเอวหักส่วนไอ้เพื่อนอีกคนที่แบบมันยังอยู่ข้างบนน่ะมันก็แบบต่องแต่งห้อยอยู่ไงคือจะปีนขึ้นไปต่อก็ไม่มีแรงจะลงไปแบบข้างล่างก็ไม่ไหวก็ห้อยตัวต่องแต่งเป็นแมงมุมขยุ่มหลังคาเลยครับรอจนเจ้าหน้าที่เนี่ยมาพบเจอแล้วก็เก็บกวาดกลับไปเข้าคุกอีกรอบอ๋อไอ้คนที่แบบตกลงมาหลังหักข้อเท้าพลิกนะครับเขาก็ได้ไปรับการรักษาก่อนก็อย่างน้อยก็ได้ออกมาจากคุกสักครู่หนึ่งอะเนอะ ซึ่งไอ้เรื่องแนวนี้นะครับเอาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ในยุคนี้เท่านั้นนะเพราะว่าการติดคุกเราก็มามีมาตั้งแต่สมัยที่มนุษย์เรามีกฎหมายกันใช้แล้วใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยแอดก็จะขอย้อนกลับไปในช่วงยุคสมัยกลางสักหน่อยดีกว่าที่ตอนนั้นเนี่ยโทษการหนีคุกนะครับมันก็แบบร้ายแรงด้วยคือถ้าหนีไปเนี่ยก็ไม่ใช่แค่รับโทษติดคุกเพิ่มนะครับแต่เขาจะมีโปรโมชั่นให้เราเนี่ยได้ลงไปเยี่ยมยมบาลกันเลยทีเดียวคือเอามาประหารนั่นแหละ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับมันก็ยังจะมีผู้คนเนี่ยที่ยอมเสี่ยงดวงครับเพื่อความเป็นอิสระของตนเองอย่างเช่นกษัตริย์ผู้หนึ่งแห่งเวลส์ครับที่มีชื่อว่า Griffith of Leven กษัตริย์ผู้นี้นะครับเขาก็เป็นกษัตริย์ที่ได้ถูกส่งเข้าคุกไปให้ไปจำคุกตลอดชีวิตบนหอคอยแห่งลอนดอนนะครับคือองค์กษัตริย์เนี่ยเขาได้เข้ามาในคุกด้วยเรื่องราวดราม่าตบตีที่ดินแย่งกันระหว่างพี่น้องเนี่ยแหละก็เลยโดนน้องเขานะครับทรยศแล้วก็เตะส่งเข้าคุกมาแล้วมันก็จะเป็นการจำคุกแบบตลอดชีวิตด้วยนะครับกษัตริย์ก็เลยแบบเออไหนๆจะต้องติดคุกอยู่ตลอดชีวิตแล้วก็ลองเสี่ยงดวงหนีออกมาข้างนอกหน่อยเป็นยังไงล่ะ โดยการเอาผ้าห่มอีกแล้วฮะในในห้องหอเนี่ยมาผูกติดกันให้แบบเป็นเชือกเลยมุกนี้นี่มันใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยจริงๆนะ คือท่านคงจะเรียนวิชาลูกเสือมานะครับไอ้เงื่อนที่ท่านได้ผูกเนี่ยมันก็เลยแน่นได้แบบมาตรฐานเลย ซึ่งพอผูกเสร็จนะครับก็เอาผ้าห่มเนี่ยโรยลงมาข้างล่างเลยเตรียมที่จะหย่อนตัวลงมาจากหอคอยครับทว่ามันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ท่านเนี่ยก็คงจะติดหอคอยมานานอยู่สักพักหนึ่งแล้วครับวันๆก็เลยไม่ได้ทำอะไรกินกินแล้วก็นอนๆอย่างเดียวไงน้ำหนักขององค์กษัตริย์ก็ได้มีเยอะมากครับบวกกับว่าท่านก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไรอีกด้วยไงแรงแขนก็เลยไม่มีส่งผลให้ไอ้เชือกที่อุตส่าห์ผูกมาอย่างแน่นนะครับขาดปัก ร่วงปลิ้วลงมาด้วยความสูงจนตัวกษัตริย์เนี่ยกระแทกพื้นด้านล่างปูกไปเข้าเฝ้าพระเจ้ากันเลยในทีเดียว แต่ไอ้เรื่องการแหกคุกที่แอดฟังแล้วรู้สึกอีหยังว่ามากที่สุดเนี่ยมันก็คงจะไม่พ้นกับเรื่องราวของนายคนนี้ฮะที่ชื่อว่าแอนดรูว์วินสันซึ่งเป็นนักโทษอเมริกันคนหนึ่งนะครับที่เขาได้ไปเข้าคุกด้วยคดีแบบทำลายทรัพย์สินแล้วก็บุกปล้นอะไรนิดนิดนิดหน่อยเนี่ยแหละซึ่งพอเขาเข้าไปในคุกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดรอดมาได้ครับก็เลยยื่นอุทธรณ์ไปแล้วก็รอการพิจารณาคดีเพื่อการปล่อยตัวปล่อยโทษอะไรแบบนี้เนี่ยแหละ ซึ่งสิ่งเดียวที่เขาจะต้องทำในตอนนี้นะครับก็คือใจเย็นๆแล้วก็รอไปแต่ถ้าว่าสภาพของในคุกนี้เนี่ยมันก็คงจะเหลือทนมั้งครับวันหนึ่งนะครับความใจเย็นของนักโทษคนนี้เนี่ยก็เลยสิ้นสุดบักแอนดรูนะครับก็ตัดสินใจขโมยรถบรรทุกคันหนึ่งของเรือนจำเลยครับขับพุ่งออกไปข้างนอกฮะแล้วพอขับออกมาถึงเขตนอกเมืองเสร็จเนี่ยเขาก็ใช้ขาสองขาเขานะครับวิ่งเต้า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 มุ่งเข้าสู่อิสรภาพคือตอนนี้เพื่อนๆนึกถึงหนังแบบผู้ที่แหกคุกแหกสำเร็จไปเรียบร้อยนั่นแหละครับแต่ถ้าว่าก็หนีไปได้ไม่นานครับตำรวจก็ตามออกไปนอกคุกแล้วก็ไปลากเขากลับมาได้อีกซึ่งไอความพีคของเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ในตอนที่เขากลับมาเนี่ยแหละคือตอนที่ผู้คุมเอาเขามาส่งที่ห้องในคุกอีกรอบนะครับผู้คุมก็ได้มาหาบักแอนดรูแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วนะก่อนที่เอ็งจะหนีไปนะศาลเขาก็กำลังจะตัดสินใจปล่อยเอ็งจากคุกแล้วคือถ้ารอกว่านี้หน่อยสักยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเอ็งก็จะได้กลับบ้านไปแล้วนะแต่ไม่เป็นไรในเมื่อทำเรื่องแหกคุกไปเนี่ยแสดงว่าอยากจะอยู่คุกต่อศาลก็เลยแถมโปรโมชั่นให้อยู่คุกต่อไปอีกนานๆก็แล้วกันโธ่พ่อคุณจะน่าสงสารเลยจะสมเพชดีเนี่ย ซึ่งไอการแหกคุกแบบนี้นะครับเอาจริงๆบ้านเรามันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะที่นักโทษนะครับเขาได้ใช้ขนมปังเนี่ยเป็นไอเทมในการประกอบการหลบหนีครับซึ่งถ้าใครอยากฟังว่าเรื่องเป็นยังไงเนี่ยลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมและถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นฟังด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย